Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur when you
สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมก็จะมา reaction หนัง AVatar สอง นะครับผมซึ่งรอมานานมากๆครับ รอมาถึง สิบสาม ปีนะครับ ตอนนี้ผมก็อายุ ยี่สิบสี่ ย่าง ยี่สิบห้า แล้วนะครับแบบรอนานมากๆนะครับ แล้วก็เป็นหนังที่แบบผมตั้งหน้าตั้งตารอมากๆ แล้วก็ผมชอบมากยิ่งแบบอยากจะวาดรูปนี้ออกมาเลย หรือว่าอยากจะวาดรูปอวตารเนี่ยแบบวาดแน่ๆนะครับ เดี๋ยวมีคลิปวาดรูปอวตารแน่ๆนะครับผม ในนี้ทุกคนก็รอติดตามนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเป็นตัวอย่างแรกเลยนะครับผมโอ้ my god ขนลุก สวยมากครับ เขาบอกว่าแบบ จะเป็นทะเลซะส่วนใหญ่ใช่ไหม ภาพสวยมากครับทุกคน โอ้โห เป็นเด็ก ธันวานี้ อ๋อ ยังใส่หน้ากาก นึกว่าไม่ใส่หน้ากากนะ แรกๆนึกว่าแบบหายใจได้หรือเปล่า มนุษย์เราหายใจได้หรือเปล่า โอ้โห มีท้องด้วยอ่ะ มุมกล้องสวยมากครับทุกคน ไม่เคยเห็นมุมนี้ อ๋อ มีปลาบินได้ด้วย อวตาร วิถีแห่งสายน้ำ ธันวานี้ในโรงภาพยนตร์ อืม จบแล้วเหรอ จบเร็วจัง สวยมากครับทุกคนแบบภาพสวยมาก อือหือ คือแบบไม่ว่าจะเป็น แสงสีเสียงนะครับ คือแค่แบบหนึ่งนาทีแค่เนี้ยทุกคน ยังทำให้ผมขนลุกขนาดนี้แล้วก็แบบ ไม่ผิดหวังนะครับ ขนาดออกมาทีเซอร์สั้นๆขนาดนี้ไม่ผิดหวังมากๆนะครับ ยังไงก็ รอดูนะครับว่าเขาจะเลื่อนไหมหรือว่าเขาฟันธงแล้วว่า จะฉายในธันวานี้นะครับ ทุกคนเจอกันที่โรงนะครับ ต้องจองตั๋ว ล่วงหน้าไว้นะทุกคน เดี๋ยวเขาเปิดจองตั๋วเมื่อไหร่คือกดจองแน่นอนครับ ครับ ทุกคน ยังไงก็ เดี๋ยวผมว่าผมจะวาดรูปแน่นอน วาดรูปอวตารเนี่ยออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ แบบสไตล์ไหนรูปแบบสไตล์ไหนก็เดี๋ยวผมจะหาภาพแบบวาดแบบในสไตล์ของผมแบบออกมารวมๆกันให้มันเป็น ออกมา ได้สวยงามมากๆ เพราะว่า รู้สึกว่ากราฟิกแล้วก็ บรรยากาศยังจดจำภาคแรกได้อยู่ในชีวิตคนคือบรรยากาศแล้วก็ ภาคแรกอ่ะมันทำให้ผมแบบ อยากจะเข้าไปในเป็นส่วนหนึ่งของโลก เอ่อ นั้นเลยนะครับทุกคน อยากไปอยู่ที่แพนดอร่ามากๆ อยากย้ายตัว <laughs> มันทำให้เรารู้สึกจริงๆว่ามันมีดาวแพนดอร่าจริงๆ แล้วก็อยากให้เราไปอยู่แบบ ที่นู่นมากๆนะครับ แบบคือผมจำได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนารีหรือ อะไรอะ คือเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีแบบเป็นภาษาวาตานะทุกคน เนาะทุกคนก็น่าจะจำได้แล้วก็มีคอร์สเรียนภาษาวาตารแบบจริงจังมากๆสำหรับคนที่แบบอินมากๆนะครับ ผมก็อินนะครับ แต่ว่าแบบ สมัยนั้นนะคือแบบเอามาปั้นหาตุ๊กตามาปั้นมานั่งวาดรูปอวตาร คือแบบ เยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ เป็นหนังที่ อยู่ในใจชาวโลกทุกคนแล้วก็ทุกคนทั่วโลกตั้งตารอนะครับสำหรับ อวตารภาคสองนะครับทุกคนยังไงก็คลิปนี้มันจะยาวเกินไปเดี๋ยวก็จบเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็คอยติดตาม คลิปต่อไปว่าผมจะทำคลิปอะไรออกมาอีกแล้วก็ แน่ๆเลยนะครับเป็นการวาดรูปอวตารเนี่ยออกมาแน่ๆนะครับฝากทุกคนติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมช่อง Joker Culture กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับบ๊ายบาย